อาณาจักรสงกรานต์ เตชะณรงค์ เปิดเงินเดือนหลังเลื่อนยศ ร้อยตำรวจเอกสงกรานต์ เตชะณรงค์ ทายาทแห่งโบนันซ่าเขาใหญ่ มีรายได้จากการรับราชการเป็นตำรวจไม่เกิน สี่หมื่น บาทต่อเดือน นอกจากสงกรานต์จะเป็นทายาทคนโต แห่งโบนันซ่าเขาใหญ่ อีกบทบาทที่น่าสนใจ คือร้อยตำรวจเอกสงกรานต์ ดำรงตำแหน่งเป็นรองสารวัตร กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ ซึ่งเป็นหนึ่งอาชีพที่เจ้าตัวใฝ่ฝัน เพราะโดยส่วนตัวเป็นคนชอบการบู๊หรือเรื่องแอคชั่นเป็นพิเศษ เราจึงเห็นหนุ่มสงกรานต์ฟิตผ่านอินสตาแกรมตลอดเวลา แล้วสงสัยหรือเปล่าว่ายศร้อยตำรวจเอกของสงกรานต์มีอัตราเงินเดือนเท่าไหร่ ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ กำหนดให้ข้าราชการตำรวจยศร้อยตำรวจเอก ร้อยตำรวจโท และร้อยตำรวจตรี ได้รับเงินเดือนระดับสหนึ่ง โดยอัตราเงินเดือนข้าราชการตำรวจยศดังกล่าวจะได้รับเงินเดือน ซึ่งมีอัตราเงินเดือนแบ่งตามขั้น เริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ถึง สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นอัตราเงินเดือนในตำแหน่งร้อยตำรวจเอกของสงกรานต์จะอยู่ในช่วงตั้งแต่ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แม้ว่าเงินเดือนข้าราชการตำรวจกับธุรกิจโบนันซ่าเขาใหญ่จะต่างกันคนละขั้ว แต่หนุ่มสงกรานต์ก็ยังคงฝึกฝนและฝึกให้พร้อมกับการปฏิบัติงานกับหน่วย ซึ่งก่อนหน้านี้สงกรานต์เคยให้เหตุผลที่อยากเป็นตำรวจว่า เพราะอยากออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ โดยตั้งแต่เด็กๆ เจ้าตัวเติบโตมากับสายธุรกิจ เรียกง่ายๆว่าอยากเปลี่ยนรสชาติในชีวิตนั่นเองค่ะ ส่วนธุรกิจในมือของสงกรานต์หนุ่มวัย สามสิบห้า ปี ทายาทคนโตของไพวงษ์เตชะณรงค์ ผู้บุกเบิกพื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่ของอาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่ ถือว่าท้าทายไม่น้อยเลย สงกรานต์ได้เข้ามารับช่วงต่อคุมธุรกิจโบนันซ่าในฐานะลูกชายคนโตของตระกูล แต่ส่วนใหญ่จะดูแลโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่เกิดขึ้นใหม่ ขณะที่ภูผาน้องชายคนเล็กมาช่วยดูแลธุรกิจบริษัทโบนันซ่าเอ็กโซติกซูเป็นสวนสัตว์ จะแสดงสัตว์หายาก สัตว์แปลก และดูแลโบนันซ่าอินเตอร์เนชั่น สปีดเวย์ ธุรกิจสนามแข่ง และธุรกิจไอศกรีม ทำงานร่วมกับมินนั่นเองค่ะ